ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เทรด 15 นาที แล้วบวกได้ 4 ชั่วโมงนะครับ คุณจะกลายเป็นคนที่เทรดได้เจ๋งขึ้นอีกหลายเท่าเลยนะครับผมขออนุญาตเอาตัวผมเองนะครับ ย่อตัวลงมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเทรดนะครับ 15 นาที แล้วก็มีbackup เป็น 4 ชั่วโมงนะครับ <coughs> โอ้โหทองคำตอนนี้นะ all time high นะครับ อย่างสุดยอดเลยทุกคนนะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับเห็นไหมรับสำคัญดันขึ้นมาเหมือนเดิมเลยอ่ะผมขออนุญาตสุ่มแล้วกันเนาะ เออไปเรื่อยๆ แล้วก็ <coughs> ตอนนี้ปีอะไรปี 2023 นะครับ เออสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ มาปี 2018 แล้วกันเนาะ เออ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ถ้าปัจจุบันเนี่ย เราจะเอา M15 กับ 4 ชั่วโมงเชื่อมกันได้ยังไง อันดับแรกเนี่ย เราจะต้องเข้าใจก่อนว่ามันมี time frame เล็กกับ time frame ใหญ่ ซึ่ง time frame เล็กกับ time frame ใหญ่เราเนี่ยจะมาพูดถึงแค่ 2 time frame นี้เท่านั้นนะ ไม่เอา time frame อื่น นั่นหมายความว่าถ้าผมจะถามว่า time frame ใหญ่คืออะไร ก็คือ 4 ชั่วโมง time frame เล็กคืออะไร ก็คือ 15 นาที อ่ะ เข้าใจนะ นะครับคำถามเราจะต้องดูอะไรเป็นหลัก ก็คือ time frame ใหญ่ อย่างเช่น 4 ชั่วโมง แล้วเราค่อยเข้าไปเล่นใน M15 มีแค่นี้การเทรดนะครับ อ่ะ ตื่นเช้ามาครับทุกคนครับ ตอนนี้ทุกคนคิดว่าเป็นเทรนด์อะไร แต่อันดับแรกเนี่ยแน่นอนทุกคนอาจจะมีbackup เป็น M5 หรือ 4 ชั่วโมงหรือ day อะไรก็ตามแต่ทุกคนจะต้องดูก่อนว่าปัจจุบันเนี่ย time frame ใหญ่ที่สุดเนี่ยบอกว่าทำอะไร เออหรือให้เราทำอะไร อ่ะมาดู 1 เดือนครับ เออ1เดือนนะครับ <coughs> ตอนนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นผม backtest บ่อยนะครับ มีร่องรอย backtest เต็มไปหมดเลยนะครับ เออดาว XAU อันใหม่นะครับ แต่สถานการณ์เดียวกันนะครับอ่ะตื่นเช้ามาเจอกราฟแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นมันนะทุกคนคิดว่าตอนนี้เป็นเทรนอะไร ถ้าดูจากมัน ตอนนี้ถ้าให้ดูนะ มันเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ แล้วที่สำคัญเลยคือ แต่ตอนนี้time frame เล็กๆบังคับหน้า buy ชั่วคราวใช่ไหมถูกต้อง นั่นหมายความว่าเรารู้แล้วว่าเก็บไว้ลึกๆว่ามันลง เออ นะครับ แล้วก็ week เนี่ยมันเป็นเทรนขาลงเพราะมันชนแนวต้านนี้นะครับ 1205 12อ่ะใกล้กัน 05 กดอีกทีหนึ่งเท่ากับ 05 ลงมาข้างล่างอ่ะ0305 week อ่ะเท่ากันแล้ว day เป็นไงฮะ เท่ากันแล้ว day เป็นเทรนไล่เป็นเทรนขาลงอยู่ เรารู้แล้ว และ 4 ชั่วโมงครับ มาดูคราวนี้backup 4 ชั่วโมงบอกว่าอะไร 4 ชั่วโมงบอกว่า เฮ้ย you ตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะ นั่นหมายความว่ามันมีโอกาสขึ้นใช่ไหมใช่ แต่ลึกๆแล้วมันจะลงตามรุ่นพี่มันใช่ไหมคำตอบคือใช่ หน้าที่เราคือ <coughs> เราต้องไปเล่น time frame 15 นาทีที่เราคุยกันเรื่องคอนเซปต์ของวันนี้ถูกต้องไหม เราเห็นแล้วว่า 15 นาทีขึ้น M15 15 นาทีขึ้น แล้วก็ 4 ชั่วโมงมันขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นตามตรงนี้ก่อน แต่ก็เก็บไว้ลึกๆว่าสุดท้ายมันก็จะกลับไปเล่นเป็นเทรนขาลงเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ต้อง buy ก่อน นี่ถ้าลงมานี้ผมก็จะ buy 1,000 ต่อ 1,000 ก่อนนะครับ 1,000 ต่อ 1,000 นะครับ เนี่ย buy ปุ๊บ ตอนนี้ผมได้ออเดอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาดูซิว่าจะขึ้นมาชน TP ผมได้ไหม ตอนนี้กราฟดีดขึ้นนะฮะ มาดูซิ ตอนนี้4ชั่วโมงเป็นเทรนขาขึ้นนะ เพราะฉะนั้น 15 นาทีมันก็จะคล้อยตามครับ แต่ให้เก็บไว้ลึกๆนะว่า มันมีโอกาสจะเปลี่ยนเทรนด์ฉับพลันแบบรุนแรงรุนแรงแบบเนี้ยได้ เพราะอะไรครับ เพราะสุดท้ายมันจะต้องกลับไปเป็นเทรนขาลงของ time frame ใหญ่ <coughs> หรือมันเป็นการถอดไส้ของ time frame มันนั่นเอง แต่ตอนนี้ช่างมันเราอยู่กับปัจจุบันนะครับ ลงจะลงยากหน่อย เพราะว่าปัจจุบันบอกให้เล่น buy ก่อน เห็นไหม <coughs> มาดูนะครับว่าเป็นยังไง จะมีโอกาสดันขึ้นชน TP ไหม โอ้โห ไม่ชนครับอีกนิดเดียวนะครับ แล้วเกิดการกดตัวขึ้นไปเกือบชนนะครับ ช่างมันครับ ตอนนี้ยังบอกให้เล่น buy เราต้อง buy ก่อน นะครับ จนเกิดการทุบอย่างนี้ใช่ไหมโอ้โห จบ TP ไม่ได้ ไม้นี่ก็โดนซะแล้ว ไม้แรกนะครับคำถามเราต้องเชื่ออย่างว่าลง ยังนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อว่าลง เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่เราหัดอาจจะ buy ตรงนี้ได้ ถ้ามันลงมาถึงนะ แต่ผมยังไม่ buy ผมไม่ขยับ SL รอก่อนครับ โอ้โห เห็นไหมฮะ มันมีโอกาสเกิดขึ้นแบบนี้ได้ สุดท้ายแล้วเกิดอะไรครับ เกิดขึ้นจริง ๆ แต่ถ้าเราเล่นตามน้ำชั่วคราวเห็นไหมลงมากี่รอบกี่รอบแต่แค่มันชน TP ไม่ได้อะถ้าจะเอา 1,000 ต่อ 1,000 นะครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ถึงจริงด้วย 999อ่ะแต่ถ้า 1,000 อีกจุดหนึ่งมันถึงนะครับอ่ะดูซิ 1,000 ถึงหรือเปล่า 1,000 จุด ข้อมูล 999 เนี่ยต้องเป็น 1,000 จุด เราไม่ยอมแพ้ ดูซิว่าขึ้นแถบเขียวไหม ขึ้นนะครับ 1,000 จุดเราชน TP เห็นไหมถ้า 1,000 จุดพอดีนะ 1,000 จุดพอดี ขึ้นมากี่รอบ ขึ้นมาก็ 999 จุดก็จบได้อะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าเราเนี่ยคุยกันแล้วว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นแบบนี้ใช่ไหม เออ ถ้าเข้าข้างตัวเองเนี่ย ปรับมาเป็น 1,000 ต่อ 1,000 เนี่ย เราจบได้ แต่ถ้าไม่เข้าข้างเหลือไปนิดนึงเห็นไหมอีกนิดเดียวชนไม่ชนก็ลงมา แต่สุดท้ายแล้วเรารู้แล้วใช่ไหมว่ากราฟกำลังทำอะไร กราฟกำลังก้าวเข้าสู่เทรนด์หลักของมัน เพราะฉะนั้นเรารอให้เกิดแนวต้านสำคัญ หลังจากนี้เราจะไม่เล่น buy แล้ว เราจะไม่เล่น buy ตรงนี้ตรงนี้ไม่ละครับ รอเล่น sell อย่างเดียวเนี่ยขึ้นมาเนี่ย ผมก็จะ sell เนี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ยผม sell ได้นะครับ เอา 1,000 ต่อ 1,000 ดูเหมือนน่ากลัวใช่ไหมแท่งยาวแต่ผมยัง sell แค่แท่งต่อไปมีโอกาสเป็นสี แดง เห็นไหมแดงนะครับ แต่ไม่รู้จะลงหรือเปล่า ไปเรื่อยครับ <coughs> ลงไหมลงครับ เพราะตอนนี้เป็นเทรนขาลงเรียบร้อยไม่ชน TP อีกแล้ว อีกนิดเดียวนะครับ 1,100 จุดนะครับ ไม่ชน TP อีกแล้วนะครับ เกือบรอแล้ว จริงๆแล้วชน TP ชน 2-3 รอบแล้วเห็นไหมแล้วลงไหมยังลงอยู่ขึ้นมาผมว่า sell ครับเหมือนเดิมไม่มีอะไรใหม่ นะครับ แต่ตอนนี้เราไม่เล่นแล้วใช่ไหม เราไม่เล่นหน้า buy แล้วนะ เราเล่นหน้า sell นะครับมาดูซิกดตัวไหมแล้วก็ชน TP เรียบร้อยครับเห็นไหมชน 3 รอบแล้ว ตอนเนี้ยเรากำลังรู้แล้วใช่ไหมว่ามันกำลังตามรุ่นพี่มันของ time frame ใหญ่ ถูกต้อง แต่การลงแบบเนี้ย มันก็จะต้องไปขออนุญาต day ทีนึงว่า day เอ้ยไม่ใช่ ขออนุญาต4ชั่วโมงอีกทีนึงว่า4ชั่วโมงเนี่ยมันบังคับลงหรือยัง เพราะล่าสุดที่เราดู4ชั่วโมงมันบังคับเล่น buy ใช่ไหมใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีการลงมาแบบนี้คือการพักตัวของมันชั่วคราวแล้วมันก็มีโอกาสดีดขึ้นอีก เพราะถ้าจะลงจริงทุกคนต้องไปดูสวิตช์ไปดูที่4ชั่วโมงครับอ่ะมาดู4ชั่วโมงอะไรเกิดขึ้นนะครับอะไรเกิดขึ้น พอดู4ชั่วโมงอ่ะ4ชั่วโมงก็ยังไม่บังคับหน้า sell ครับเห็นไหมคือการลงแบบนี้คือการลงไม่จริง ลงแบบหลอก สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ เราเนี่ยเวลาเข้าแถวเนี้ยเราก็ต้องเข้าใจนะว่ามันมีโอกาสกระชากขึ้นอย่างรุนแรงได้ ที่จะกลับหน้า buy อีกครั้งหนึ่งตาม4ชั่วโมงนี่คือการเรียงลำดับแล้วก็ตามรุ่นพี่นะครับ <coughs> มันทุบเลย ทุบเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่สุดท้ายแล้วจะมีการเด้งขึ้นอย่างแรงเหมือนเดิมแต่เราก็ยังคงตามปัจจุบันนะ ตามปัจจุบันเล่น sell ไปเรื่อยโอ้โหนี่ไม่ทันนะครับ ตรงนี้คือ sell นะ ไปต่อ <coughs> ขึ้นมาเลยครับ เรา sell เหมือนเดิมครับ เห็นไหมลงมาชน TP ครับ แต่อย่าพึ่งนะ ตอนนี้มันยังไม่ได้ไหลเข้าสู่ day ได้เลยนะ มันต้องผ่านได้4ชั่วโมงก่อน นั่นหมายความว่า4ชั่วโมงลงหรือยัง4ชั่วโมงยังลงไม่จริงครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีการพุ่งปื๊ดแบบเนี้ยรุนแรงได้นะครับ คนเข้า sell ปุ๊บอาจจะโดนแพ้ไปตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราเข้า sell แนวต้านตรงนี้ ตรงนี้จะมีแนวต้านอยู่นะครับใน 5 นาทีนะครับ ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูเคสตัวอย่างว่ามันจะพุ่งขึ้นอย่างแรงนะครับ เห็นไหมไม่เบรกแนวต้านนี้ แนวต้านเนี้ยคนจะมา sell sell เนี่ยมีโอกาสแพ้ได้ เพราะว่า4ชั่วโมงมันอาจจะดึงกลับ เห็นไหมมันก็ขึ้นต่อเห็นไหมครับ แต่คำถามคือมันลงจริงหรือยัง คุณต้องไปขออนุญาต4ชั่วโมง เพราะตอนนี้คุณเล่น 15 นาทีอยู่มันเล็กกว่า คุณลองเข้ามาดูที่ 4 ชั่วโมง <coughs> การขึ้นแบบนี้ขึ้นจริงไหมตอนนี้มันยังไม่บังคับ sell นั่นหมายความว่าการขึ้นแบบนี้มีโอกาสขึ้นจริงสูงนะครับ ไปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ที่ 15มันก็จะไหลตามน้ำไป แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเทรนหลักคือเทรนขาลงใช่ไหม ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะรอแค่มันทุบลงมาตามเทรนแล้วค่อยเล่นก็ได้ หรือแค่จะตามปัจจุบันก่อนก็ได้ นี่มันคือหลักสูตรที่ทำไมผมต้องคิดว่าเฮ้ยคิดหลักสูตรในเรื่องของตามอดีตอนาคตปัจจุบันขึ้นมา เพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะครับการที่คุณจะไปรออนาคตหรือรอกราฟเฉลยจนคอยตามอ่ะมันนานเกิน จริงไม่จริง มันนานเกินครับ เพราะฉะนั้นต้องอยู่กับปัจจุบันก่อน เนี่ยผมเข้า buy ตรงนี้ เอา1 1ต่อ 1ไปก่อนนะครับ <coughs> ตอนนี้มาดูต่อว่าเป็นอย่างไร รับสำคัญ เข้าปุ๊บได้ออเดอร์ครับทุกคนคิดว่าตอนนี้มันจะลงไหมมาดูสิ ผมต้องการให้มันขึ้นนะครับ มีโอกาสขึ้นสูงชน TP ไหม อีกนิดเดียวชน TP นะครับบางคนรีด1ต่อ2อ่ะ1ต่อ3เลยนะครับ เพราะว่า4ชั่วโมงยังคงดึงอยู่นะ4ชั่วโมงยังคงดึงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ ทุกคนต้องเข้าใจตรงนี้อยู่นะครับ แต่สุดท้ายแล้วถ้า4ชั่วโมงนะครับบังคับ sell เมื่อไหร่มันจะมีการกดตัวอย่างแรง แล้วมันมีโอกาสบังคับ sell นะ4ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเล่นเก็บได้เนี่ยก็อย่าเพลินนะครับ ขึ้นมา1ต่อเท่าไหร่เนี่ย1ต่อเท่าไหร่1ต่อ2กว่าบางคนปิดแล้วนะครับแต่เราตั้ง1ต่อ3เนี่ยมันไม่จบ เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเรากันหน้าไม้ไว้ถ้าลงมาเราก็จะรู้ทันทีแล้วว่าอ๋อมันจะกลับเข้าสู่เทรนด์หลักของมันคือ4ชั่วโมงบังคับ sell ผมก็ไม่เล่นละครับ ผมก็รอเล่น sell ด้านบนเลย 1,000 ต่อ 1,000แล้วกัน ตอนนี้เจ้ายังบังคับเล่น buy อยู่นะใน15แต่ผมไม่เชื่อละ ใช้จิตเชื่อมไปแล้วว่า4ชั่วโมงน่าจะบังคับ sell นะครับ มาต่อ เราไปตัดช่วงจามออกแล้วกัน นะครับ <coughs> ผมได้แล้วผมรอ sell ตรงนี้ครับเพราะสุดท้ายแล้วมันกำลังจะก้าวเข้าสู่เทรนอะไรครับเห็นไหมติดปุ๊บเนี่ยขึ้นมาเนี่ย ติดปุ๊บเนี่ย ดีลงเลยมันกำลังก้าวเข้าสู่เทรนหลักคือเทรนขาลงหลังจากนี้ทุกคนขี่ sell ยาวๆเลยขึ้นมาแรงขนาดไหนก็ตามแต่ทุกคนจะต้อง sell นะครับเห็นไหม ลงไหมลงนะครับเนี่ยลาก RR มาข้างล่างตรงนี้รับสำคัญตรงนี้มีโอกาสถึงสูงมาก เพราะสุดท้ายเพราะว่า4ชั่วโมงมันบังคับ sell ไปแล้วแล้วบางคนก็ได้ sell ตรงนี้อีกถูกต้องไหมอาจจะโดนตรงนี้ไปไม่เป็นไรเข้ามา sell ตรงนี้อีกพอ sell ตรงนี้อีกเนี่ยรีด RR มาเท่าไหร่1ต่อเท่าไหร่1ต่อ3แบบเนี้ย เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้สบายแล้วก็ถ้าสาธิตแบบนี้ยิ่งง่ายเลยเพราะอะไรครับ เพราะว่าเวลาที่เราเกาะเทรนได้แล้วเชื่อมจิ๊กซอว์ต่อจิ๊กซอว์ได้แล้วเนี่ยมันก็จะไหลไปเลย เว้นแต่คุณสุ่มใหม่คุณก็จะได้แบบสถานการณ์ใหม่นะครับอ่ะมาต่อ กราฟครับพุ่งไปเลยครับแต่เรา sell อยู่ใช่ไหมใช่ มาต่อครับจนขึ้นมาเนี่ยน่าจะชน SL เลยนิดเดียวนะครับจนเกิดอะไรครับ ทุบลงเพราะมันคาบเส้นเห็นไหมตรงนี้อีกนิดเดียว โบใคร spread เยอะๆดิโดนนะเนี่ยนะครับแต่ถ้าโบไม่มี spread ก็รอดไปนะครับ spread ทั้ง20อย่างเงี้ยก็รอดแต่ถ้าเป็นโอ้ spread 50นะครับ spread 68อะไรเงี้ยโดนแน่ๆนะครับ เห็นไหมชน TP ไหมเนี่ยให้ดูเนี่ย มันยังไม่โดน SL นะเนี่ยถ้าโดนจากตรงนี้ นี่เห็นไหมไม่โดนนะครับอีกนิดเดียวชน TP ไหม1ต่อ3จบได้ นะครับมาต่อถ้าขึ้นมาผมก็ sell ตรงนี้อีก ขึ้นมาเลยให้มันขึ้นมาแรงๆเลยครับจะได้เป็นเคสสาธิต โอ้โหอันนี้ก็แรงเกินนะครับขึ้นมาเนี่ยคำถาม ขึ้นแบบนี้ขึ้นจริงไหม ถ้าดูใน4ชั่วโมงเนี่ยถ้าปรับมาดูนะ4ชั่วโมงขึ้นแบบเนี้ยขึ้นไม่จริงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ขึ้นมาทุกคนก็ต้องหาโซนแล้ว4ชั่วโมงอยู่นี่ฉันถ้าฉันจะเล่น15นาทีโอเค โซนเนี้ยแพ้ไปเพราะไม่มี backup ก็ลองโซนใหม่ถูกต้องไหมลองโซนใหม่ข้างบนที่จะสามารถ sell ได้แล้วยิ่งการขึ้นแบบนี้ยังขึ้นไม่จริง ก็รอ sell ได้ไหมแตะปุ๊บลงมาชน TP ไหมอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเนี่ย1ต่อ3ด้วยนะ เห็นไหมชน TP ไปละ ถ้าขึ้นมายัง sell ได้ไหม sell ได้แต่ตรงนี้ไม่ควร sell เพราะตรงนี้เป็น PA ตรงนี้ก็ถูกทำลายไปแล้ว ตรงนี้ยังไม่ถูกทำลายนี่ ตรงนี้ไม่ถูกทำลายเพราะฉะนั้นตรงนี้มีผลกราฟมีโอกาสทุบลงได้แต่ถ้าขึ้นมาข้างบนเราสามารถ sell ได้นะครับไปต่อตรงนี้มันจะมีผลนะ นี่ เพราะมันเชื่อมแบบนี้1 2มีโอกาสกดตัวสูงมากดู ดูนะขึ้นเนี่ยขึ้นยากใช่ไหมแล้วดูเหมือนจะขึ้นนะครับ <coughs> ชนได้เดวใช่ไหม เนี่ยถ้าเราเข้าอยู่โซนนี้เป็นไงเนี่ยโซนแถวเนี้ย ก็ได้แต่ไม่เป็นไร เราตอนเนี้ย โดนได้ดาวไปแล้วเราไม่เข้าข้างตัวเองครับผมก็รอ sell อีกครับเพราะอะไรเพราะยังเป็นเทรนขาลงอยู่ เนี่ยผมได้ออเดอร์กดตัวทันทีไหมกดตัวทันที1ต่อ1อ่ะ1ต่อ 1.5 ปิดยังปิดแล้วแต่ว่าเรามาดูเราไม่ปิด เราต้องการทำให้เห็นว่าเทรนหลักแข็งแรงมากและถ้าเกิดว่าทุกคนดูด้วยสายตาตอนนี้กราฟกำลังทำอะไรกำลังจะ sideway แล้วก็ลงต่อเพราะฉะนั้นคนที่จะเล่นแบบนี้ได้ก็จะมีคนอยู่2แบบแบบที่1รีด R 1ต่อ3แบบที่2นะครับ รีดไปเลย แบบแรกคือ1ต่อ1ก็จบไปแล้ว นะครับจบไปแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่3แบบเนี่ยแบบเนี้ย <coughs> กับต่อมาคือเขา คือเขาอะไรวะเขาตามเทรนไปเลยอย่างเงี้ยนะครับมี3อย่างเห็นไหมคนนี้ชนไปแล้วเนี่ยคนนี้ชนยัง ดูไปเรื่อยครับ เนี่ย สังเกตไหมเวลาที่มันขึ้นเนี่ยมันขึ้นยาก เพราะอะไรเพราะเทรนหลักมันเป็นเทรนขาลงแล้วมันก็จะยึกยักอยู่งี้เหมือนที่ผมวาดรูปเมื่อกี้นี้ทุกคนก็ไปหาทาง sell ใหม่ข้างบนมันเกิดเป็น sideway แล้วตอนนี้มันก็จะง่ายแหละคนที่เล่น sideway ก็จะแบบโอ้โหพี่ตอนนี้ผม chill แล้วแต่บังเอิญว่าเข้าเนี่ยไอ้นี่จบไม่ได้นะไอ้นี่ก็จบไม่ได้แล้วขึ้นมาอะไรครับโดน SL คุณเป็นคนรีด RR ไกลคุณก็ต้องยอมรับให้ได้ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้คำถาม ไอ้นี่ TP ไปแล้วใช่ไหมคำถามคือขึ้นแบบนี้ขึ้นจริงไหมทุกคนจะรู้ว่าจริงไม่จริงทุกคนต้องมาดูที่4ชั่วโมง มาดู4ชั่วโมงคำถามขึ้นแบบนี้ขึ้นจริงหรือเปล่า เนี่ย ไม่จริงนะครับขึ้นไม่จริงหรอกเพราะเทรนหลักมันยังเป็นเทรนขาลงอยู่นั่นหมายความว่าขึ้นมาอย่างเงี้ย19ขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็จะรู้เลยว่ามันมีโอกาสกดตัวลงแต่เราจะไปดัก sell ดัก sell ดัก sell แบบนี้ได้ไหม เนี่ยดัก sell ดัก sell ดัก sell แบบเนี้ยไม่ได้อะผมให้ทุกคนดูนะ <coughs> ดัก sell แบบเนี้ย แบบเนี้ยอย่าหาทำนะเพราะอะไรเพราะสุดท้ายมันจะพุ่งพรวดขึ้นไปเลยเพราะคุณกำลังฝืนเทรนด์ปัจจุบันอยู่ดูนะ เห็นไหมแพ้ไหมแพ้แล้วคนส่วนใหญ่ก็กำลังทำแบบนี้แล้วทำยังไงอ่ะถึงถูกต้องคุณก็ต้องรอการกดตัวอย่างรุนแรงของกราฟเพื่อกราฟเฉลยว่าเป็นเทรนขาลงแค่นี้สาธิตให้แพ้สาธิตให้ได้เลยนะครับมาดูต่อ ให้มันลงมานะครับขึ้นมาแบบนี้คือการที่ขึ้นไม่จริงนะของ time frame ใหญ่แต่มันดูเหมือนขึ้นเยอะใน time frame 15 ใช่ไหมแต่สุดท้ายจะมีการกดตัวลงมาไปดูโอ้โหดูนี่ขนาดขึ้นไม่จริงนะเนี่ย แต่ดูนะตอนลงก็จะลงแรงเหมือนกัน ไปเรื่อยครับ เนี่ยตอนเนี้ยบอกแล้วนะว่ามีโอกาสลงสูง Sell ตรงนี้สมมตินะ แล้ว SL ไว้ตรงนี้สมมติ แล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะ sell ลงมาล่างตรงนี้ เอาแบบอากาอามาแบบไม่ต้องสนใจอ่ะดูว่ามันจะลงจริงไหม เห็นไหมมีการกดตัวนะครับแล้วตอนนี้ได้ออเดอร์แล้วมาดูว่าออเดอร์พวกนี้จะรอดหรือเปล่า ผมไม่เห็นกราฟข้างหน้านะครับถามว่าลงมา1ต่อ 1 1ต่อ 2เนี่ยคนปิดหรือยังปิดแล้ว <coughs> มาดูนะฮะ นะครับกลับมาที่เดิมนะฮะตอนนี้แต่สุดท้ายแล้วจะเกิดการทุบนะแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะเป็น sideway นะครับของ time frame 4 ชั่วโมงหรือเปล่านะครับจะดันขึ้นหรือเปล่ามาดูกัน โอ้โหออเดอร์ชุดนี้พ่ายครับน่าจะเป็น1ชั่วโมง sideway แต่สุดท้าย มันขึ้นจริงไหม โอ้โหพี่ขึ้นไม่จริงขนาดเนี้ย ทำไมถึงขึ้นไม่จริง กลายเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราเนี่ยเล่น15นาทีมาโดยที่ไม่ได้เช็คเลยว่า4ชั่วโมงเนี่ยมันทำอะไร ทุกคนสังเกตไหมตรงนี้เกิดอะไรครับเกิดการพักตัวครั้งใหญ่ใช่ไหมตรงนี้คืออะไรอ่ะมีใครเดาออก อันนี้ออเดอร์นี้ผมแพ้แล้วนะชัดเจน มีใครเดาออกไหมว่าตรงนี้ คืออะไร มันคือรับสำคัญใน4ชั่วโมงไง เห็นไหม เห็นไหมถ้าคุณมองออกอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าคุณไปเล่นมัวเมากับ15นาทีเมื่อกี้เนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมไปย้อนกลับให้ เนี่ยถ้าทุกคนเห็นแค่เนี้ยผมเห็นแค่เนี้ยปุ๊บแล้วเรายังอยู่15นาทีอ่ะถ้าผมสวิตช์มาดูใน M15 ผมจะไม่ปล่อยให้ลากแล้วผมต้องคัดออกแล้วเพราะอะไรครับ เพราะ4ชั่วโมงบอกว่าเฮ้ยฉันเนี่ย จะขึ้นอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะได้ M15 เนี่ย ต้องเล่นรับสำคัญแล้วเนี่ยก็มาเล่นตรงเนี้ยใช่เราเห็นกราฟข้างหน้ามันก็เลยดูเท่เราพูดอย่างเงี้ยแต่นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ และเข้าใจมัน ถูกต้องไหมเนี่ยเงี้ยขึ้นมา ชน TP เราต้องดู time frame ใหญ่เป็นหลักด้วยอย่ามัวเมาเล่นแต่ time frame เล็กไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย คนก็ยังจะคงแพ้ให้กับตลาดเรื่อยๆนะครับคำถาม4ชั่วโมงมาใหม่อีกรอบหนึ่ง เนี่ย4ชั่วโมงขึ้นจริงไหม4ชั่วโมงขึ้นจริง ถ้ามาดู day อีก โอ้โหเรียบร้อยครับ day ก็ขึ้นจริงอีกนะครับหลังจากนี้เนี่ยต่อให้ time frame ใหญ่เป็นเทรนอะไร เป็นเทรนขาขึ้นฟังให้ดี key นี้ ต่อให้มัน week เป็นเทรนขาลงก็ตามแต่ day มันเป็นเทรนขาขึ้นนั่นหมายความว่ากว่ามันจะลงอ่ะ day มันบังคับนานนั่นหมายความว่าคุณก็สามารถเล่น buy ได้สบายเลยคราวนี้ ลงมาเงี้ย buy เนี่ยผม buy เลยเนี่ย buy แบบไม่รู้เรื่องโดนลากด้วยราคาไม่ดีด้วยเดี๋ยวมันก็กลับขึ้นไปชน TP นะครับ มันทำเหมือนเดิมอ่ะ โอ้โหลงมาเนี่ยเข้าต่ออย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเมื่อกี้ผมแพ้เนี่ยถ้าไหวตัวทันตรงเนี้ย buy ก็มีโอกาสขึ้นต่อสูงมากลงมาอย่างเงี้ย เลือกช้อปปิ้งได้เลย เพราะสุดท้าย4ชั่วโมงก็คงทำให้มันดันขึ้นเหมือนเดิมเห็นไหม ดันขึ้นเหมือนเดิม เงี้ย <coughs> ร้อยไม่ลงมา โอ้โหไม่ลงนะ แต่ถ้าเกิดว่าตามรับตรงเนี้ยเห็นไหม เข้าได้นะครับ เนี่ยได้ออเดอร์แล้ว ตอนนี้ผมได้ออเดอร์แล้วถูกลากด้วยอยากให้เจอเคสแบบนี้มากกว่านะครับเคสถูกลากจะได้เข้าใจเพราะถูกลากทุกคนต้องทำอะไร ห้ามขยับ SL เด็ดขาดห้ามขยับเลยนะ แล้วก็ปล่อยมันไป ปล่อยมันไปเรื่อยสุดท้ายเรามันจะถูกรุ่นพี่ใหญ่มันบอกว่าเฮ้ยลงมาทำไมขึ้นไปขึ้นไปนะครับถึงแม้จะแพ้สมมตินะแพ้ออเดอร์นี้อ่ะผมแพ้นะมันทำไมดีดกลับเพราะมันติดรับสำคัญตรงนี้ และสุดท้ายมันอยู่ใน scope นี้ทุกคนรู้แล้วว่าสุดท้ายมันจะถูกดันขึ้นเพราะ4ชั่วโมงเป็นเทรนขาขึ้นเพราะ day เป็นเทรนขาขึ้นในระยะยาวมันก็จะมีโอกาสขึ้นนะครับแต่นี่คือเราไม่ละเอียดไงเราแพ้เนี่ยอ่ะผมแพ้ไปแล้วถูกต้องไหมอ่ะทำไมกราฟเนี่ยมันไม่อะไร ทำไมกราฟมันไม่ขึ้นอ่ะอย่างที่เราพูดกันเมื่อกี้นี้มันมีการบาง อ๋อขออภัยครับ ผมเข้าใจว่าผมกดใน15นาทีนะครับ นานไปนานแค่ไหนแล้วเนี่ยนะครับอ่ะย้อนกลับมาใหม่ย้อนกลับมาใหม่ครับตั้งแต่ตรง ไหนตั้งแต่ตรง แป๊บนึงนะตั้งแต่ตรงนี้ นะครับผมจะบายตรงนี้เห็นไหม ตั้งแต่ตรงนี้แล้วเกิดการลงมาแป๊บนึงนะแล้วผมมองว่ามันจะขึ้นต่ออย่างเงี้ย แต่บังเอิญว่าเป็น4ชั่วโมงทุกคน4ชั่วโมงเนี่ยคือตัว scope ภายในวันเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้4ชั่วโมงบอกมันลงแล้วเนี่ยพร้อมที่จะลงอ่ะมันก็เลยไหลนะครับเอาใหม่นะครับเอาใหม่แค่ตอนนี้นะตอนอื่นถูกต้องหมดนะครับอ่ะ นะครับสุ่มไปใหม่แล้วกันเนาะ สุ่มไปใหม่นะครับ ก็ตัดช่วงจามออกแล้วกันนะครับ <coughs> นะฮะ โอเคทุกคนนะตื่นเช้ามาเจอกราฟแบบนี้ครับดูที่ M15 ใช่ไหมถ้าทุกคนดูจาก4ชั่วโมงครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นเทรนขาขึ้น เราดูแค่15ทีเราก็รู้แล้วว่ามันมีโอกาสขึ้นแต่มันขึ้นไหม ยังไม่ขึ้นทันทีครับเพราะ4ชั่วโมงก็ยังทำรับสำคัญอะไรไม่เสร็จนะครับ ก็ต้องรอครับ อ่ะ1ต่อ3อ่ะมาดูว่าจะเป็นยังไง เนี่ยผมเข้ารับสำคัญตรงนี้ได้ออเดอร์แล้วครับมาดูว่าชน TP ไหม มาดูฮะ คำถามเนี่ยทำไมกราฟกดตัวครับ โอ้กราฟมันลงไงพี่เป็นเพราะว่า4ชั่วโมงยังไม่ได้เซ็ตตัว นะครับเราก็ต้องรอแต่จริงมันขึ้นไหมมันขึ้นนะครับเห็นไหม แต่4ชั่วโมงมันยังไม่เซ็ตตัวแต่ถึงเซ็ตตัวเราก็จะไม่ได้ออเดอร์แล้วปัญหามันอยู่ตรงไหนครับ SL เราสั้นเกินไป นะครับมาต่อ ผมก็รอครับลงมาได้ออเดอร์แล้ว รับไม่ดีด้วยนะ นะครับ ไปแล้วนะครับ1ต่อ3จบได้ไหม ชน TP นะครับ1ต่อ3นะครับอ่ะมาดูต่อผมก็เฮ้ยอยากรีดมาสัก1ต่อ10อ่ะมันจะได้หรือเปล่าถ้าจะรีด1ต่อ10ได้ทุกคนจะต้องไปดูว่า time frame ใหญ่มาสนับสนุนไหมอย่างเช่นอ่ะดูขอดู4ชั่วโมง4ชั่วโมงเป็นขาขึ้นแล้วพร้อมที่จะทะยานฟ้าใช่ไหมอ่ะอย่างเงี้ยก็พร้อมที่จะไปได้แล้วต้องดูด้วยว่าแท่ง day ปิดตอนไหนถ้าไม่ได้ดูสังเกตมั่วๆเนี่ยต้องบอกว่า มีโอกาสแพ้สูงอ่ะไปเรื่อยๆครับมาดูออเดอร์นี้ โอ้โหลงมาแล้วรับสำคัญนะฮะไม่ชน TP นะถ้า1ต่อ3ชนใช่ไหม1ต่อ3เราปิดไปแล้วนะเดี๋ยวเรากำลังพูดถึงออเดอร์อีกคนหนึ่งที่เป็นคนที่ถือโฮมาดูที่1ต่อ10มันจะจบได้ไหม 1 ต่อ 10 มาดูสิแต่เห็นไหมว่าชนรับสำคัญดีดไหม ดีด อ่ะชนไหม ชีวิตยิ่งกว่าละครนี่แหละ ยิ่งกว่าละครนะครับ ชนหรือเปล่า TP อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ไม่ชนนะครับแล้วก็เจ้าบังคับหน้าเล่น sell เรียบร้อยแล้ว นะครับในส่วนของ15นาทีอ่ะแต่ถ้าเราดูจาก4ชั่วโมงเป็นไง โอ้โหชัดเจนมากครับ แบบนี้มีโอกาสขึ้นต่อนะแต่ต้องรอหน่อยอ่ะมาดู15นาทีจะขึ้นต่อหรือเปล่า จะชน TP ไหม1 ต่อ 10เราเนี่ยขึ้นมาแล้วจะขึ้นไปชน TP หรือเปล่าชนไหม ชนสักทีเถอะไม่ชนครับ ชน TP โอ้โห backtest ก็เหนื่อยเหมือนกัน นะครับอ่ะนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคนที่เทรด M15 บวกกับ4ชั่วโมงนะครับหวังว่าอันนี้จะเป็นประโยชน์และทำให้ทุกคนเนี่ยปรับตัวในตลาดได้อย่างดีนะครับก็อ่ะขอพูดเรื่องคลาสนี้หน่อยนะครับเป็นคลาสที่จะปิดตัวแล้วของ One Shot นะครับใครที่อยากจะเข้านะครับก็สามารถสแกน QR Code ได้นะครับ นะครับเป็นท่าเทรดเดียวเสียวทั้งตลาดนะครับโดยใช้4ชั่วโมงเป็นหลักเป็นท่า scalping นะครับก็สามารถทักไปถามแอดมินได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับไปแล้วครับ